เอา
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ PC ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง 40%เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add ไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด FJ07 คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม genshinimpact นะครับ อยู่กับผม LUNGFAPZ นะครับ ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมกันลุงขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Stella Gold Plus นะครับ บริการเติมเกมออนไลน์มากมายเลยนะครับ ทั้งมือถือและ PC นะครับครอบคลุมมากมายหลายเกมนะ รวมถึง Genshin Impact นี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผม <laughs> ได้เล่นนะครับ หลังจากที่ตัวเกมนั้นเปิดมาให้เล่นก็ตั้งหลายปีนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนแล้วก็น้องๆนะครับชวนเล่นบอกว่าพี่เกมนี้มันเจ๋งนะ ซึ่งผมก็รู้อยู่นะครับถึงเกียรติศัพท์เกมนี้นะครับ และหลังจากที่ผมฝึกเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เข้าใจในเรื่องของระบบธาตุการต่อสู้ต่างๆของเกมนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าเกมเนี่ยมันจะมีอะไรลึกมากกว่านั้นนะที่ผมยังไม่รู้นะครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวตรงนี้มาเล่นแล้วก็พูดคุยกันไปดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเกมนี้นะครับยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับได้โปรดคอมเมนต์ชี้แนะแนวทางให้กับผมด้วยนะฮะ อันนี้เหมือนว่าเราต้องขึ้นข้างบนเหรอ เราต้องอ้อมไปทางไหนวะเนี่ย อ้อมไปไหนเอ่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อปีนได้เออใช่ว่ะมันปีนได้นี่หว่าครับเกมนี้ แต่ผมจะปีนไปถึงเหรอสูงขนาดนั้นนะ ไม่น่านะ เออพลังไม่น่าพอนะหมายถึง stamina คนนี้คือน้องลิซ่านะครับว้าวเจ้าตัวเล็กเนื้อเรื่องเป็นไงยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว แหมคงต้องไปหา spoil ดูแล้วแต่ว่า ตอนนี้โฟกัสไปที่ตัวระบบ gameplay กันก่อนนะครับ ว่าต้องเล่นอย่างไรนะอันนี้เป็น dungeon นะครับผม คืออะไรลึกเข้าไปใน Temple of the Lion เหมือนมันจะจัดได้สูงสุดกี่คนครับตรงนี้4คนปะ ใช่ไหม น่าจะ4นะ ขาดอีก1คนน่ะถึงจะครบ คลิก V เพื่อติดตาม กดตัว V เหรอ สวัสดีครับ
I guess I could give this a go.
ฉันก็เอาจริงหน่อยดีกว่าน้องลิซ่านี่เป็นคนที่4ของเราหรือเปล่า อ้าวใช่จริงด้วยครับ หุยชุดสวยจัด artifact กด C ใช่ไหม กดตัว C นะครับแล้วก็ artifact น้องน่าจะมีใส่หรือยังเอ่ยน้องยังไม่มีนะยังไม่สามารถอ๋อคือเรายังไม่ได้ตัวน้องมามันยังเป็นแบบทดลองใช้อยู่อ๋อโอเค ไอเราก็จะใส่ให้เขาเลยไงประเด็น ตรงนี้ผมว่าพ่อหนุ่มคนนี้ครับธาตุน้ำ น้ำแข็งชุ่มฉ่ำแข็งและปาด ผมว่ามันต้องทำให้เป็นน้ำแข็งแล้วแบบเปลี่ยนไปเป็น อีกคนหนึ่งอะ เปลี่ยนให้เป็นอีกคนเนี้ย พอๆกันปะวะ จากนั้นก็มาเป็นคนนี้ฮะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำอีกรอบนึง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
When it comes to wet enemies, I've got them covered.
ถ้าเป็นศัตรูที่ตัวเปียกอยู่อันนี้เข้าใจละอันนี้เข้าใจละ ถ้าตัวเปียกชุ่มนี่เราสามารถแช่แข็งได้ใช่ไหม
Catch the wind.
ดีเลยขอแช่หน่อยนะ เนี่ยเขาตีเบามากเลยครับคนเนี้ย เขาตีธรรมดาเบาจัดเลย แต่ skill เขาค่อนข้างใช้ได้เลยนะ เฮ้ยผมว่าศัตรูเปียกชุ่มไม่แน่นะไฟฟ้าอาจจะช็อตปะ เฮ้ยลองดูช็อตไหม ไฟช็อตดิไฟช็อตดิ อุ้ยใช่จริงๆด้วยครับ ก็โดนไฟช็อตครับคนนี้ เป็นเอฟเฟกต์ ครับไฟช็อตครับ
Chain lightning can be set off between electrocharged opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight.
อ๋อ skill น้องช็อตจริงๆด้วยผมไม่ได้อ่านนะโทษ
Don't worry, darling.
เรียบร้อยครับผมได้รับตัวละครตัว
I'll take very good care of you.
ใหม่นะครับน้อง ลิซ่านะครับผม
So,
เอาเมื่อกี้อยู่ในอารัมภบทเหรอบทที่1เลยเหรอ โหเล่นมาตั้งนาน กว่าจะตัดสินใจอัดคลิปได้เนี่ย <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นรอดหรือเปล่าวะแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วมันใช้ได้เลยครับเกมสนุกเลยแหละ คนนี้อุ้ยแต่ตัวนี้มันเป็น เขาเรียกว่าธาตุอะไรนะแต่ว่ามันใช้กับไฟได้ครับเนี่ย โหไม่ได้ฟันในรอบสุดท้าย เขาบอกว่ากด J เพื่อเปิดดูเมนู quest นะครับเดี๋ยวกดดู quest ตรงนี้ไปคุยกับอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรวะเนี่ยแคทเธอรีนใช่ไหมอ่านว่าแคทเธอรีนปะให้ไปคุยกับแคทเธอรีนนะครับที่ ตรงโน้น teleport ไปยังไม่ปลดล็อกอะไรนะเดี๋ยวก่อน ระยะทาง700กว่าเมตรนะครับที่เราต้องเดินทางไปหาแคทเธอรีนนะ ไปก่อนนะครับ อยากหาเนี่ยครับหม้อหุงข้าวอ่ะ ที่มันทำกับข้าวได้อ่ะ เดี๋ยวตามมานะ ไอ้พวกนี้มีหรือเปล่าอุ้ยแต่เหมือนว่าเขา เฝ้าลูกหินอะไรอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เป็นธาตุไฟแน่เลยไอ้พวกเนี้ย กดเมาส์กลางดูนะครับ สีแดงคือธาตุไฟนะครับผมดังนั้น ตรงนี้เราจะใช้ น้ำในการต่อสู้นะฮะ มาเลยจ้าทุกคนแข็งไปดิเอ้าไม่อ๋อตัวมันไม่เปียกนี่ว่า
Don't get frostbite.
แต่เราใช้แบบนี้ได้ไง เล่นในตัวนี้ก่อนเล่นตัวนี้ก่อนแข็งไปดิที่เหลือแข็งไปดิ เออ นั่นแหละ อ๋อ skill นี่ของหมอนี่คือทำให้ฝนตก เราจะต้องเปิดด้วยฝนตกก่อนครับหลังจากศัตรูตัวเปียกก็เราก็ทำให้แข็ง ใช่ไหม เนี่ยฝนตกอยู่ อ๋อ <laughs> คือผมมันจะ combo ผิดนะ โอเค เข้าใจละคือเราต้องเปิดด้วย Q ครับจากนั้นเราทำให้ศัตรูตัวแข็งก่อนแล้วเราค่อย ตามด้วย E นะฮะเอ้า เหลือใครอ่ะทำไมกล่องไม่เปิดเหลือตัวนึงเหรอหล่นไปอยู่ข้างล่างปะวะ เอ้าแหมเจอจริงๆด้วยสินะเราอะอย่าเล่น ธนู มันเอาเปรียบสายต่อสู้ระยะประชิด ตีเบาจัด ตรงต้นเกมอะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรอพี่ฟาร์มก่อนเดี๋ยวรอพี่ฟาร์มก่อนนะจ๊ะได้ละ
What's the hurry? <laughs> Quite the find.
ให้ artifact มาผมว่าใส่ให้กับน้อง ลิซ่าของเราก่อนดีกว่าน้องลิซ่าไม่มีเลยอ่ะ อันนี้เป็นเพิ่ม พลังโจมตีนะครับให้กับน้องเอ้ยไม่ใช่เสริมดิ ติดตั้งไปก่อน สวมใส่ไปนะครับ จากนั้นก็เจ้าขนนกนี่นะฮะอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตี8หน่วย เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่าง แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มป้องกัน เอ๊ะเหลือใครยังไม่ใส่ป้องกันอีกนะ อันนี้พลังชีวิต อันนี้ก็พลังชีวิต ใส่ให้เต้าลิศของเราก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่หรอหนู ใส่ไป ตัวหลักของเราคือ เหมือนจะครบนะแต่กาก <laughs> เหมือนจะครบแต่กาก อันนี้อัตราคริว่าวิ อันนี้คริเลตครับ ซึ่งที่เราใส่อยู่เป็นพลังป้องกัน เอานะของมันก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกผมว่านะ เดี๋ยวเราออกผจญภัยกันต่อนะครับระหว่างนี้ขออนุญาต ไปจุดไฟก่อนความสามารถของธาตุไฟอ๋อ ละเอียดยิบเลยว่ะเกมเนี้ยคือ กดทำไมอ่ะ จุดไฟก่อนแป๊บ นี่ไงล่ะ อุ๊ย มันไม่ใช่การจุดธรรมดานะครับทุกคน มันไฟลามทุ่งเลยอ่ะตอนเนี้ย หายแล้วเมื่อไหร่มันจะดับอ่ะ เขาจะดับตอนไหนครับโอเค จุดไฟแล้วเราก็ทำอาหารได้นะครับ เอ๊ะผมเก็บเห็ดมาน้อยไปว่ะเห็ดมันไม่พอ มีเห็ดแค่เห็ดเดียวเองครับ ต้องไปเก็บเห็ดเพิ่มปะ ดูทรงละ ได้อาหารมาเพียบเลยครับอุ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีนกอ้ายไม่ทัน เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเห็ดอยู่แถวไหนนะ แวบๆอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราสุขภาพแข็งแรงดีครับเดี๋ยว เดินหน้าขึ้นไปรับ quest กัน700กว่าเมตรนะฮะตรงนี้มีน้องปูนะครับปูนี่เป็นอาหารได้ป่ะ ลงดินไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยตรงนั้นมีเป็ดตรงนั้นมีเป็ด เป็ดหรือห่านวะไม่รู้แหละ กลายเป็นน่องอุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วจัด ไอ้เขาเรียกยิงดักหน้าอุ้ย ยิงเผื่อไม่ได้เลยยิงเผื่อไม่ได้เลยไม่โดนว่ะ นิ่งๆลูกนิ่งๆ เอ้า พอละยิงไม่โดนอย่างเงี้ย เอ้า แล้วยายน้องไม่เป็นไรอ่ะ เอาได้ดิหนูจะบินหนีใช่ไหมหนูจะบินหนีใช่ไหม มีซิกแซกด้วยไงซิกแซกไงเราอ่ะ เป็นอาหารพี่ซะ คนนี้เป็นธาตุน้ำ ธาตุไฟนี่เอาอยู่ปะ เดี๋ยวก็รู้
Let it rain.
เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่หรือเปล่า ไปกับน้ำน่าจะได้อยู่มั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแข็งแข็งเลยแข็งเลยตรงนี้ตรงนี้ผมแข็งเลย มาสิน้ำมันก็ต้องแพ้ไฟฟ้าดิน้ำมันก็ต้องแพ้ไฟฟ้าดิ
Huh?
ไฟมันช็อตน้ำได้ไง
What do you think, cutie?
อย่า พี่เป็นน้องพี่เป็น <laughs> เป็นแต่เจ็บ ตอนนี้มีกระรอกเป็นอาหารได้ไหม เฮ้ยมันเล็งเป้ายังไงวะน้องคนนี้ ไม่น่าจะมีเนาะ เดินแบบเก๋ๆง้างธนู ยืนนิ่งๆนะคะเดี๋ยวยิงไม่โดนค่ะ เอาเห็นได้ยังไงเห็นได้ยังไง เฮดช็อต นี่ไงเอาโล่มากันเหรอ โล่มันติดไฟนะพี่ โล่มันติดไฟนะพี่ โล่มันติดเฮ้ยผมว่าผมใช้ combo ไอตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ยทำให้พวกนี้เปียกจากนั้นก็ตามด้วยน้องลิซ่าครับ ไฟช็อตผมว่าน่าจะได้นะ เอาจะเปียกได้ยังไงวะน่ะไม่ได้ดิ คิวมัน cooldown อยู่แต่อันนี้น่าจะได้ อุ้ยอุ้ยฟันแรงอยู่นะ เล่นไปนะ เล่นไปนะ นี่ นี่ทิ่มเข้าไป อุ้ยอุ้ย นะเขายิงได้ครับ เขายิงได้เราก็มี มาสิ มาสิ อันนี้ล่อเป้าปะ ล่อเป้าล่อเป้า Headshot อุ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ ลอยครับผม
Another target tracked down by Outrider Amber.
นี่ไงเห็ด สวยเลย ขอบคุณครับ ตรงนี้เราจุดไว้เลยดีกว่าครับ เผื่อต้องทำอาหาร นี่ เก๋ๆจุดไฟแบบเก๋ๆแบบ ธนูจุดอะ แครอทขอบคุณครับผมว่าผมน่าจะปรุง เนี่ยเอาเห็ดนี่ อีกสักอัน เอาไว้ฮิวใจครับ เวลาเจ็บเนื้อเจ็บตัว ตอนนั้นมีกล่องหนึ่งเว้ย เอาสักหน่อยดีกว่าอุ้ยเดี๋ยว นั้นมี เลเวล1เองเหรอ สงสารน้องอ่ะ สงสารไม่อยากทำเลย ไม่อยากทำเลยไม่อยากทำเลยครับ ซะที่ไหนล่ะ ไหนอะเมื่อกี้เออตรงนั้นตรงนั้น ย่องย่องเข้าไป เดินแบบเก๋ๆเข้าไป จับธนูมาครับง้าง ยัด ตูมถังระเบิด มาจ้า เต้นเต้นจ้ำบะกันเหรอฮะ เต้นจ้ำบะกันเหรอ สิ อย่าโยนหินอย่าโยนหิน นี่ ของ้างก่อนแป๊บนึงก็จะอุ๊ย ได้ดิได้ดิได้ดิอย่างนี้ ไม่ไงล่ะ มาดิ มาดิอุ๊ยโดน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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเอาไปกิน อุ้ย น้องช็อตแบบ อันนี้น้องเขาสู้ได้ทุกธาตุเลยหรือเปล่าเนี่ยน้องคนเนี้ย รู้สึกว่าน้องจะ OP มากเลยนะ
What do you think, cutie?
เราได้ artifact เพิ่มมาเมื่อกี้ เป็นถ้วยมันดีหรือเปล่านะ ขอดูหน่อยสิ อันนี้โบนัสความเสียหายกายภาพ ผมว่าไปใส่พ่อหนุ่มนักรักคนนี้ดีกว่านะครับ ค่อนข้างชื่นชอบน้องนะฮะ ผมชอบตัวนี้นะ โบนัสรักษา อัตรา critical โบนัสรักษานี่คือยังไงอะ ฟื้นฟูอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ทางแล้วกันอะ พลังป้องกัน พลังป้องกันหมดเลยครับ ขนนกยังไม่มีนะ สมุนไพรครับผมมีดอกไม้อันนี้เดียว ใส่แค่นี้ไปก่อนนะจ๊ะพ่อหนุ่ม แล้วก็น้อง ยังไม่มี อันนี้ดอกอะไร เก็บได้ไหมอุ๊ย อ้าว อ๋อแกทำแสบฉันนะฉันไปยืนมองแกเฉยๆเอง หนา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 แค่ยืนมองเองนะเอาเก็บไม่ได้ด้วยมันต้องใช้อะไรอ่ะต้องใช้ไฟปะ ทดสอบ เอ้ยเหมือนมันจะบานออกปะ นี่ไงอ๋อต้องใช้ไฟจริงๆด้วย ไอ้เกมนี้มันมีลูกเล่นน่าสนใจมากันนะ มีสักแคมป์ไหม ก่อนจะเดินทางไปอ่ะ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยอ้าวข้างหน้ามีแคมป์ครับ เอาสักหน่อยวะล่ะ เดี๋ยวเล็งก่อน headshot นะครับ เม็ดเดียวเท่านั้นไม่อยู่อ่ะเม็ดเดียวไม่อยู่อ่ะอุ้ยเขามีกำลังเพิ่มมาอีก2ต้องยิงใส่โล่ครับให้เขาติดไฟจากนั้นก็ยิงใส่กระบองครับ พ่อหนุ่มคนนี้ดีกว่าลองของสักหน่อย
Freeze!
ไม่เงี้ย โอเค เราทำให้ศัตรูเปียกแล้วใช้ไฟช็อตดีกว่า วิ่งเข้าไปเลยครับ ตัวจงเปียกกด Q ฮะ
This moment will be frozen in time.
เรียกฟ้าเรียกฝนจากนั้นก็เรียกเปลี่ยนมาเป็นน้องลิซ่าครับใช้ไฟช็อตนี่ไง
He.
combo ฉบับของผมเองฮะฉบับความรู้น้อย ต้องสงสัยอันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ลองกดไปก่อน อ้าวไม่เกิดผลอะไรเลย เปิดกล่องได้ตรงนี้
How fortunate.
ไม่มีหม้อน้ำซุปเหรอ ไม่เห็นมีหม้อน้ำซุปเลย โอ้ตีกล่องไม่ได้ไอเราก็ฟันใหญ่เลย
What's the hurry?
วาร์ปครับจุดวาร์ปเปิดไว้ เดินหน้ากลับเมืองครับ ทำ quest กันต่อดีกว่า ทะเลถลายมา นานจัด
What's the hurry?
มีสัตว์ให้ขี่ไหมรู้สึกว่า จะเหนื่อยเหลือเกิน ว่ายน้ำมาแล้วกันมีจมน้ำไปเนี่ยเกมเนี้ย หวังว่าจะไม่มีนะ เอาเอาเอา เอา ปัดโธ่เอ้ยมีจมน้ำตายก็ไม่บอก แย่ละ งั้น
Dodge this!
แบบนี้ละกันอันนี้ไม่จมแน่ๆมาสิ มาสิ
Freeze!
นี่ไง สะพานน้ำแข็งไง รอหน่อยแล้วกันนะครับอย่างใจเย็นนะ จมน้ำตายเฉยเลย รับไม่ได้ อ่อนแอเกิน
Cool it!
ใกล้ถึงละ ผมว่าตรงนี้เราก็น่าจะว่ายไหวแล้วมั้ง ไม่จมตายนะไม่เอาอีกแล้วนะ เอ้าอะไรเนี่ย โอ้ ผมว่าเราเสียเวลาเดินไปสะพานกันหน่อยดีกว่าเนาะ เดินไปหน่อยก็ได้ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ นะ ผมว่าปลอดภัยที่สุดละ ไม่ตรงนี้แคบกว่าหรือเปล่า อันนี้เหมือนจะแคบกว่านะอย่าให้ธรรมชาติหลอกตาเราได้นะ ไปลูก ไปเลย จะถึงแล้ว
This doesn't look good.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ